เดี๋ยวเร็ว
เร็วไปแล้ว
นิ่งเช็คไว้ ไว้
Merah mah je. Jaga ya tahu ai nak buka. Kita
โอเค
ถ่ายคนเรา
13 nah buat ni.
Nah, mai panjang.
bunyi tak Kecek.
Panjang. Panjang.
นี่คือชีวิตประจำวันของพวกเราเวลาเสร็จจากการพัก เราฝึกเราก็จะมาทานแบบนี้นะครับเวลาเสร็จจากการฝึกแล้วก็จะมาอยู่
กินเรื่องbuku video punah. Oh, ya punah buat ayat. Oh,
เก็บมือโอเควันนี้
Siapa siapa?
Aku nak beli dah tengok pula.
Pula apa?
Mai
tanya pula dah.
Nak ingat ke pukul lah.
Cek dia weh. Hak dia
Wow, apa? Dah tu besar tu.
มากูต้องอ่านอย่างกูทำขอสัมภาษณ์ที่นะครับเอารุสลีวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไงมาหันมาทางกล้องหน่อยปั้นอะไรเงี้ย ยะ ยาดอ
วันนี้
เอาเลยรู้สึกยังไงบ้าง3 ปีที่คุณอยู่ในการเรียนรอดอของคุณครับ ตรง
ก็ ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร แสดงว่าศูนย์เปล่า และของคุณใน3 ปีรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกสักเก็บไปเยอะแล้ว
สักเก็บเพราะนี่เองรู้แล้ว
เด้อ
เป็นราเลยครับ
ขนมขึ้น
โมเก็บ แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง3 ปีของคุณ จนมาถึงวันนี้3 ปีที่คุณฝึกมา
อย่าอ้าปากนะคุณเดี๋ยวไม่เหลือ
เร็วๆวันนี้จริงจังเลยมาตั้งยังทุ่งโง่นี่3 ปีของคุณในการฝึกรอดอนี่เป็นไงบ้าง
ผมรู้สึก
ทำให้ดีทำให้ดี
ยาวมากครับ
ยาวมากนี่หมายถึงหัวกระดอคุณหรือว่าอะไร
โอ้โห ผม
นี่อันนี้ ปีของคุณเป็นไงบ้างครับ
แย่มากๆ
รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไง
เหนื่อยมาก
แล้ววันนี้วันสุดท้ายรู้สึกไง
ๆดีใจมาก
แล้วอยู่คนนี้ไม่ค่อยพูดเลยวันนี้เขาจะพูดฮะ
ๆเฉย
ฮะ
Yang gitu kan nak ya.
มึงว่าง รู้สึกยังไง3 ปี สนุก ไอ้เมีย
เฉยๆครับ
เฉยๆดูทุกคนนี่ไม่มีวี่แววอะไรเลยนะนี่คือสถานที่ของพวกเราฝึกครับ
Kalau kau budak-budak
โรงเรียนสายบุรีอิสลาม
Baik aku bom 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 pandai.
อาสาเป็นไงบ้าง3 ปี
อ๋อสบายดีครับสบายดีครับ
สบายดีนี่หมายถึงอะไรครับสบายดี
ตัวผมครับ แล้วคุณเนี่ยรู้สึกไงครับ
ผมเป็นผู้สัมภาษณ์ เยอะเอ้ย เอา3 ปีรู้สึกยังไงบ้างฝึกออดอ
ผมนี่มีครบมีทุกสุขเล็กสุขใหญ่
ตกลงคุณพูดโอเคเอา คุณเป็นไงบ้าง จริงจริงอ่ะตายาโยงนะว่าปีดีนี่
Tanya.
3 ปีนี่เป็นไงบ้าง3 ปีกับการฝึกรอดอจนมาถึงวันสุดท้าย
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกตื้นตันว่าดีใจหรือว่าเสียใจ โอเค
จริงแล้วผมก็โอ้โห ดีใจมากๆ
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจยิ่งใหญ่
ดีใจที่ได้ไปตามเมียหรือว่าได้ฝึก
ดีใจทั้งหมดได้กินมาแต่ไม่ได้ฝึกได้อะไร ได้
อ๋อแล้วพวกคนนี้ เป็นไงบ้างอยู่ใน
แม่กูไม่ให้พูดแม่กูให้พูด
อ๋อเราก็อยาก 3 ปี สอง ฮะไม่คุยเหรอ
ดีใจ
ดีใจเหรอ
ผมรู้สึกดีใจ
ผมรู้สึกดีใจไอ้กูตรงนี้นี่ด้วยใน
โอ้
Dia merah tak tamtik main Melayu lagi.
นี่มันเป็นชีวิตประจำของเราเวลาฝึกรถเสร็จ ก่อนที่จะชั่วโมงที่สอง
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับตอนนี้พักเที่ยงอยู่
พักเที่ยงครับก็จะมากินอาหารเป็นประจำ
ครั้งที่สองก็พักบ่าย
พักบ่าย
พักกลางคืน
แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าทุกสัปดาห์ต้องมีคู่แข่งเล่นเกมใช่ไหมครับนี่ครับ นี่คือหัวหน้าเล่นเกมครับ
นี่บิ๊กแม็กกับนี่ครับนี่คือบิ๊กแม็ก
อ๋อคือเวลาแข่งกับสองตัวนี้คนนี้สู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้เลยครับขาดลอยเกม 3-0 3-0 นี่ต่ำสุดนะ
เราใช้งาน
อ๋อคุยกันดิ
เล่นเวฟอะเก็ตอะไรอยู่
Lain kakak ada awak mula pula. Hanya dah.
เอออะไร
Tak tahu tak.
Agak mana tak apa.
Bagi si.
สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะกลับแล้วครับ มึงไม่ตายไปก่อน ตาหน้าปอก
Ke sini.
นี่คือสถาน
ของรอดอในบรถ
จะไปเรือนจำครับ เรือนจำครับ ไปถล่มโรงพัก
แต่รู้สึกว่าภาพคุณไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามันมืดตึ๊ดตือครับ
เสียใจด้วยนะครับ
คืนนี้กำลังจะกลับบ้าน คิดถึงบ้าน และนี่คือวันสุดท้ายที่จะต้องอำลาในการใส่ชุดรอดอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ไม่ถ่ายแล้วครับ นี่ครับ ผมเป็นพิธีกรเองวันนี้ ทางนี้ นี่คือภาพแสงสว่าง
สัมภาษณ์แต่ละคนรู้สึกยังไง
ไม่เห็นใครเลยครับ นอกจากที่แสงสว่างเท่านั้น คุณดำเกินไปครับ ไม่สามารถถ่ายได้
แล้วมึงอ่านนี่มันจะได้ยินเสียง เฮ้ย อ่านจะเป๋อเลย ว่าอะไรจะเป๋อเลย
Kita udang ni, kita udang. Ha, ha. Bagi bang.
Itu suruh ulang ni. Suruh ulang ni. Nak ya saya gi kai mari ya tahu.
Ini nah.
Wajah, wajah.
Orang? Ayo.
Ya, ada boleh.
Ma?
Ya.
Dah pun cek.
บอกว่าคิดถึงนะ ไฮไลท์ dulu lah. Aku highlight nak belakang lah.
Saya ukur. Ha?
Oh, beres. Ini.
Ada. Tapi ada apa lah? Ni. Wak.
Ya, ada kena gitu.
Ya.
อยากเป็นนักวิชาการ
Mana ni?
อยากเป็นสจ๊วตครับ
Mana?
พระโยธาครับ
Mana?
วันที่ 21 ครับ วันนี้
22.
22 ครับ
Ha, ni?
32.
Mana?
32 33.
Mana? Ada bila tanya cek po. Hai. Tanya nak di po.
เตะบอล
Ma?
ฮะ อะไรนะ
Tak boleh.
Tak boleh. นายก
Eh? Deh, deh.
Ada apa dah?
เห็นไหม
ซ้าย
นี่ตอนเพื่อนผม
Ya.
Apa ไทยได้แหละ
นี่นายเอ็มเจ้าของ นิสัยดีมากครับวิศวะ อยู่เทศบาล <laughs> อยู่ในนี้หมด
Kau ya dah.
โอ้ย
Saya bukan cari oh. Ni cangklau ni panggil ni.
นี่ชักแล้ว
Pergi dia cakap ya bah. Hai?
นี่เดียว
Yang mana ni bo?
ช่วยละเอาผู้ช่วย
ผู้ช่วยpun niผู้ช่วยni cangklau ya.
ครับผม
ขายประกัน
นี่
jualประกันมาjualประกัน
ขายประกันครับ
เด็กดื้อเด็กดื้อ
นี่ไกลไกล
น่าเกลียดครับ
เฮ้ย
นี่กูกูใส่มาใส่มามาเลย
ไกลไกล
เสนอตัวครับ
ยอ
ไอ้พวกเจ้าเสนอตัว
ยอลูกนักกู
เอ้ยผมเป็นนักท่องเที่ยวดูกระเป๋ามีเสื้อผ้า
จริง ๆ ด้วย อุ้ยจริง ๆ ด้วย
หนักวิ่งหนักวิ่ง ตายแล้ว
เหมือนคนบ้าเลยดูดี
ไอ้โอเคมากี่ไม่โปโยว่าไป
เด็กเรียนนะเข้าใจไหมเด็กเรียน
ทันที
บอส
แล้วนี่มาน
มาครับ
บ้านอยู่กระบี่จะออกแล้ว
เจ้าแล้ว
เจอทุกๆคนอีก
วันนี้สงสัยได้ซองเปล่าเปล่าเนี่ย
อย่างผมอ่ะได้ทั้งเยื่อได้ทั้งโซง
กอดกันอีกครั้งแล้วคงต้องลาสัญญาจะจำทุกนาที ที่เราเคยสุขทุกข์กัน ต่างคนต้องไปไล่ตามความฝันไปคนละทางต่างมีจุดหมาย ต้องเดินทางอีกแสนไกล แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆ ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กันจับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทียังไม่หยดน้ำตา จากลากันอย่างสวยงาม แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆ ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน
เพียง แค่ใจหายเกิน จะเอ่ยคำร่ำลา เพียง แค่มีน้ำตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ ไม่มากเกินไปใช่ไหมเธอจะขอ ให้เธอรอ คนที่รักเธอเกินใคร จนกว่าจะได้พบ